สมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน พระราชทานแจกันดอกไม้เยี่ยม เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา วันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 10 นาฬิกา สมเด็จพระราชินีเจนซุน เพมาวังชุก แห่งภูฏานเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานแจกันดอกไม้ที่หน้าพระรูป พร้อมลงพระนามเยี่ยมพระอาการประชวร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชระ มหาวชรราชธิดา ณ อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย โดยมีคณะผู้บริหารโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เฝ้ารับเสด็จ โอกาสนี้สมเด็จพระราชินีเจนซุนเพมาวังชุก แห่งภูฏาน ทรงลงพระนามเยี่ยมในลงสมุดพระนามความว่า ถึงเจ้าหญิงอันเป็นที่รักและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก และข้าพเจ้า สมเด็จพระราชินีเจนซุนเพมาวังชุก แห่งราชอาณาจักรภูฏาน พร้อมด้วยพสกนิกรชาวภูฏาน ขออวยพรอย่างจริงใจให้ท่านทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว และมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงขึ้นทุกวัน ลงพระนามาภิไธย สมเด็จพระราชินีเจนซุนเพมาวังชุก แห่งพระราชอาณาจักรภูฏาน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆช่องข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ